เรามาดูนะครับ อืมอืมผมกินเขียด อืมมา ครับผมก็สวัสดียามเช้านะครับผมตอนนี้นะครับผมเป็นเวลา นี่ครับผม ตีสี่สี่สิบหกนาทีนะครับผมก็เมื่อวานตอนเย็นนะครับผมผมออกมา ปักเบ็ดไว้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้นาๆได้ดูนะครับผมพอดี ฝนฟ้าลมมานะครับผมก็เลยรีบปักนะครับผมแล้วก็รีบเข้าบ้านนะครับผมก็กะว่าจะออกมาดูเบ็ดตอนประมาณสักสองทุ่มครึ่งนะครับผม ก็พอสองทุ่มนะครับฝนตกอย่างแรงเลยนะครับผมนะครับ ก็ตกมาแบบว่าโอ้โห ทั้งฟ้าทั้งฝนทั้งลมเลยนะครับ ตกนานมากเลยนะครับผมก็เลยไม่ได้ออกมาเลยนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดู อ่า ตอนเช้ามืดนี้นะครับผม ดูนะครับ โอ้เริ่มจากหลังนี้นะครับผมนะครับ มีผลงานนะครับผม นี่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  ดิ้นนี่นะครับผม เรามาดูนะครับ เดี๋ยวนะ บอกนะว่าหลุดไปแล้วอ่ะ โอ้มีผลงานมีผลงาน ผลงานครับนะครับ ผลงานครับ โอ้ นี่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  นะครับ โอ้ถ่ายลำบากนิดนึงนะครับผม ตรงนี้มันลงยากนะครับ นี่มันลงยาก อืม นี่ครับผมนะครับผลงานของเรา อือ นี่ครับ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  โอ้ผมก็นึกว่าตัวใหญ่ ดินป่ายวบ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 เลยนะครับ โอ้โห โอเคครับผม ผมก็นึกว่าตัวใหญ่นะครับผมดิ้นป่ายวบเลย โอเคครับผมก็ มาแล้วนะครับหนึ่งแต้มนะครับผมของเรา นี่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 ครับผม มาแล้วหนึ่งแต้มโอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นแต้มต่อไปกันนะครับผม มาครับผมนะครับมาอีกหนึ่งแต้มนะครับผม โอ้ทางมันชันมากเลยนะครับผม แล้วเมื่อคืนฝนตกด้วยนะครับถนนเละนะครับ เอ้ยไอ ขอบอันนี้เละครับพูดผิดพูดถูกนะครับผมต้องตื่นนะครับ <laughs> นี่ครับผมนะครับเดี๋ยวมาดูแต้มนึงนะครับ อืมอืม นี่ครับผมนะครับนี่ โอ้ตัวนี้ตัวนี้แต้ม ดีหน่อยนะครับผม เอา ยกครับผมอู้ทาง อื นี่ครับนะครับ อุ้ยหมาเลยครับผม นี่นี่ครับผม นะครับ มาอีกหนึ่งแต้มนะครับผม สำหรับเช้านี้นะครับผม นี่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  แต้มสวยเลยนะครับ โอเคครับผมไปเดี๋ยวรีบครับ <laughs> รีบครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูหลังนี้นะครับหลังนี้ก็กินนะครับผม เมื่อกี้ตรงนู้นก็กินนะครับผมกินมาหลายคันมากเลยนะครับแต่ว่ามันไม่อยู่นะครับผม ปลาไม่ติดนะครับมันสะบัดหลุดนะครับ โอ้อันนี้ก็ไม่น่าอยู่นะครับผมนะครับ นี่ครับรอยกินแล้วก็ ดึงไปพันกับหญ้านะครับ ไม่อยู่นะครับผม เอ้ยได้ครับผมโอเคครับไปดูคันอื่นต่อครับมาครับผมนะครับ ได้ยินเสียงดิ้นนะครับผม ได้ยินเสียงดิ้นนะครับ โอ้โหหลังนี้นี่กินหลายรอบมากเลยนะครับผมไม่เคยได้ตัวนะครับ อุ้ยเป็นปลาดุกนะครับผม นี่ครับผมนะปลาดุกครับ ปลาดุกปลาดุกใหญ่นะครับผมกินเขียดอืม อุ้ย โอ้โห โอ้อ้าวโอ้โห เหลืองซึ่งปึ้งนะครับผม โอ้ลื่นด้วยนะครับ โอ้โหทางขึ้นทางลงนี่ก็สุดยอดเลยฝนมันตกนะครับผมมันเป็นโอ้ลื่นอีกแล้วครับ <laughs> โอ้ยหมานหมานหมานครับผม นี่ครับผม ปกติคันนี้ไม่เคยได้ตัวเลยนะครับผมมาที่ไรก็มันกินนะครับกินตลอดนะครับแต่ว่ามันไปติดกับหญ้านะครับวันนี้ผมก็เลยเอาสายสั้นนะครับแค่คืบเดียวเองนะครับผม นี่ครับผมวิธีแก้นะครับไม่ให้มันดึงไปติดหญ้านะครับใช้สายแค่คืบเดียวเองนะครับเนี่ยครับ ความยาวแค่คืบเดียวเองนะครับเรียบร้อยครับผมอยู่นะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะครับผม ครับผมมาอีกหนึ่งแต้มนะครับมาดูตัวนี้ครับได้ยินเสียงโดดน้ำตู้มตู้มครับผม มาอีกแล้วหนึ่งแต้มนะครับผม นี่ครับนี่ครับดูสิครับดูครับปลาอะไรปลาอะไร ปลาอะไรดูดึง ดูดึง ไหนละ ไหนละไหนละ โอ้ยปลาดุกครับผม มามา มา โอ้โห มาครับมาครับผม นี่ครับผมอีกหนึ่งแต้มนะครับผมโอ้ เหลืองซึ่งปึ้งครับ โอ้ย อ่าครับผม โอเค โอ้ปลาดุกนะสองตัวนะครับผม อ่าปลาดุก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 เหลืองหุยอุยตุย <laughs> เหลืองซึ่งปึ้งครับผมเหลืองซึ่งปึ้ง โอเคครับผมเดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะครับ มาดูผลงานปลารวมของเรานะครับผมวันนี้นะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวที่ นี่นะครับผม นี่ครับผมทั้งหมดก็สี่แต้มนะครับผมเป็น ปลาดุกนะครับผมสองแต้มนะครับผมแล้วก็ปลาช่อนสองแต้มนะครับผม ก็ เบ็ดทั้งหมดก็ประมาณสามสิบคันนะครับผมก็เมื่อคืนนี้ไม่ได้ออกไป กู้เบ็ดนะครับผมเพราะว่าฝนตกหนักนะครับผมแล้วก็ถนนเละมากเลยนะครับขนาดผมไปตอนเช้าเนี่ยนะครับเช้ามืดนะครับตีสี่ครึ่งเนี่ยครับ ก็ถนนยัง เละเลยนะครับผมเดินขึ้นเดินลงก็ติดรองเท้าบูทแบบโอ้โห เยอะมากเลยนะครับผมก็ต้องขออภัยนาๆด้วยนะครับผมที่อาจจะไม่มีช็อตสวยๆนะครับผมให้นาๆได้รับชมนะครับผมเพราะว่า มันตั้งกล้องตั้งอะไรก็ยากนะครับผม ขอบ ตรงคลองมันชันด้วยนะครับผมแล้วพอมันเป็นดินปุ๊บพอฝนตกมาปุ๊บมันเละหมดเลยนะครับ ก็โอเคครับสี่แต้มสวยๆครับผม ดุกสองช่อนสองนะครับผมก็พอได้ทำกับข้าวนะครับ โอเคครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากนานาทุกคนนะครับช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็พอได้ทำพอได้ทำกับข้าวนะครับผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม